ตักใส่ถ้วยน้อยนะคะ หั่นมะนาวใส่เลยค่ะคั่วไฟเบามากเลยนะคะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะไปร้อนในถ้วยต่อร้อนขึ้นมานะคะ จับแป้งให้ชนกันนะคะ สวัสดีค่ะ กินจุ๊บจิ๊บนะคะ วันนี้เราก็มาเสนอเมนูขนมไทยกันอีกแล้วนะคะ เป็นถั่วแปบหลากสีนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบถั่วแปบหลากสีของเรานะคะ ก็จะมีถั่วซีกค่ะ แป้งข้าวเหนียว ใบเตย น้ำตาลทราย งา มะพร้าวทึนทึกขูดเส้นแล้วนะคะ เกลือ ดอกอัญชันเพื่อที่จะทำสีถั่วแปบแล้วก็สีผสมอาหารนะ มะนาวใช้ผสมทำสีม่วงค่ะ เริ่มต้นนะคะเรานำถั่วเขียวตัวนี้นะคะ ไปแช่น้ำก่อน ถ้ามีเวลาก็แช่หนึ่งคืน แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาก็หกชั่วโมงก็ได้ค่ะ พอเราแช่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถั่วมันจะออกนิ่มๆ เราก็ไปนึ่งค่ะ สิบนาที ไปนึ่งกันเลยค่ะ ในการนึ่งถั่วนี้เรานึ่งมะพร้าวไปด้วยเลยนะคะ พร้อมๆกัน วางตรงกลางค่ะมะพร้าวนึ่ง เราโรยเกลือไปนิดนึงนะคะ อันนี้เราจะไปคลุกตอนที่เป็นถั่วแปบแล้วนะคะ ระหว่างที่เรารอถั่วสุกนะคะ เรามาทำน้ำสีกันค่ะ เพื่อที่จะไปนวดทำสีแป้ง เริ่มจากดอกอัญชันนะคะ ไปต้มในน้ำร้อน อันนี้จะใช้ดอกอัญชันสดหรือแห้งก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำดอกอัญชันแล้วนะคะ มากรองเอาแต่น้ำกันค่ะ ได้สีน้ำเงินเข้มเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำดอกอัญชันแล้วนะคะเราจะแบ่งครึ่งมาทำสีม่วงค่ะ ตักใส่ถ้วยน้อยนะคะ หั่นมะนาวใส่เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้สีม่วง อย่าไปบีบใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวขนมจะเปรี้ยวเอาค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต่อด้วย สีเขียวโดยการใช้ใบเตยค่ะ เอาใบเตยไปหั่นก่อนนะคะ ให้เป็นท่อนเล็กๆ แล้วก็ไปปั่นค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำใบเตยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาผสมสีที่เราต้องการนะคะ สีชมพูกับสีเหลืองค่ะ ได้ครบสีตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ห้าสี ต่อไปเราจะไปผสมแป้งกันค่ะ ให้ได้ห้าสีค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ สีชมพูนะคะ นวดให้นุ่มมือนะคะ อย่าให้แข็งเกินไปนะคะ ไม่งั้นมันจะห่อยาก เสร็จแล้วพักแป้งไว้ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำสีอื่นต่อ ค่ะ สีต่อไป ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้สีตัวถั่วแปบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งผสมสีที่เราต้องการ ต่อไปรอถั่ว ถั่วยังไม่สุกเนาะ เดี๋ยวเรามาคั่วงาค่ะ ที่จะทำกินกับถั่วแปบ คั่วไฟเบามากเลยนะคะ เอาแค่พอหอมนะคะ คั่วงาเสร็จแล้วนะคะ จะออกน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆนะคะ กลิ่นก็จะหอมขึ้น พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะไปร้อนในถ้วยต่อ พอแค่นี้เดี๋ยวไหม้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ถั่วแล้วนะคะ ที่เรานึ่งไว้ก็สุกแล้วนะคะ บี้ดูเห็นไหมคะ สุกแล้ว มาค่ะ ตอนนี้ถั่วสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นตัวถั่วแปบลงหม้อ ต้มแป้งให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็ตักขึ้นมาวาง แล้วก็ยัดไส้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราปั้นตัวถั่วแปบนะคะ แล้วก็เอาไปต้มให้มันสุก เพื่อเพื่อที่จะเอาขึ้นมายัดไส้ วิธีดูแป้งนะคะ ว่าสุกไม่สุกเดี๋ยวเขาจะลอยขึ้นมาเองนะคะ แล้วเราค่อยช้อนขึ้นมาวางบนมะพร้าวนะคะ ตอนนี้ก็มีแป้งบางส่วนที่เราใส่ลงไปสุกแล้ว เราก็ช้อนขึ้นมานะคะ เอาแต่ตัวแป้งนะคะ อันนี้เราจะเริ่มใส่ไส้ถั่วกันนะคะ จับแป้งให้ชนกันนะคะ ถั่วแปบเราเสร็จแล้วนะคะ เรามาโรยน้ำตาลกันค่ะ การกินถั่วแปบก็คือโรยน้ำตาลที่มีงาเราคั่วแล้ว โรยเลยจ้า จะได้มีรสชาติแล้วก็ความหอม เสร็จแล้วจ้า ถั่วแปบหลากสีของเรา น่ากินไหมคะ?